ครับลูก จะเข้าบ้านเหรอครับ ลูกจะเข้าบ้านเหรอครับลูก หืม ลูกแม่จะเข้าบ้านเหรอครับ ให้แม่เปิดตัวให้ใช่ไหม มานั่งสิเนี่ย อ๋อนั่งรอแม่ลูกรอแม่เปิดตัวให้ ให้แม่เปิดตัวให้หนู เบื่อข้างนอกแล้วใช่ไหม เบื่อข้างนอกแล้วใช่ไหมลูก โอ้มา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 แม่เปิดตัวให้โอ้แม่เปิดช้านอนรอเหรอลูกโอ้ โอ้แม่เปิดช้าเลยนอนรอเหรอลูก โอ้นอนรอเหรอครับลูกอ่ะมา โอ้แม่เปิดช้า โอ้ครับลูกครับลูกแม่เปิดช้า หอมกัน หอมหอมกับลูกสาว หอมกับลูกสาวไปไหนลูกไปไหน